แล้วก็ดันขึ้น ตามทิศของลูกศรปึ๊ด เห็นไหมคะว่าพลาสติกอันเนี้ย สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูอะไรเอ่ย เปิดก่อน อันนี้นะคะเป็น เพลทขยายแนวกระดูกขากรรไกรนะคะ ตัวอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นขากรรไกรล่างนะคะ ใส่ในฟันล่างนะคะ ถ้าใส่ในฟันล่างเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็น U shape นะคะ เป็นเกือกม้าค่ะ เห็นอะไรไหม ตรงนี้เขาเรียกว่าสกรูขยายแนวกระดูกขากรรไกรนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเมื่อเวลาที่เราจัดฟันแล้วมีพื้นที่ในแนวสันเหงือกไม่เพียงพอ เช่นมีฟันยื่นหรือฟันซ้อนเกเนี่ย บางทีคุณหมอก็จะถอน แต่บางแต่บางครั้งก็จะมีการขยายแนวกระดูกนะคะ โดยการใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ อันเนี้ยเป็นตัวอย่างเครื่องมือตัวหนึ่งที่ใช้ขยาย ขั้นตอนการทำงานหมอจะพิมพ์ปากก่อน แล้วก็ส่งแลบนะ อันนี้จะเป็นสกรูขยายนะคะ สองชิ้นนี้ต่างกันยังไง อ่า ชิ้นนี้เห็นไหมคะว่ามีพลาสติกตรงนี้ พลาสติกตรงนี้คลุมฟันนะคะ อันนี้มี action สองอย่างเลย ก็คือการไม่ให้ฟันบนฟันล่างสบกระแทกกัน แล้วก็ช่วยขยายแนวกระดูกด้วย แต่อันนี้ทำได้อย่างเดียว ก็คือขยาย เพราะว่าหมอจะมี สกรูตรงนี้นะคะ โดยหมอจะมีอันนี้มาด้วยนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยขยาย อันนี้ก็จะเป็นลูกศร เวลาที่สอนให้ขยายกระดูกขากรรไกรเนี่ย ตรงนี้จะมีรูนะคะ ให้ใส่เข้าไปตามรูอันนี้ แล้วก็ดันขึ้น ตามทิศของลูกศรปึ๊ด เห็นไหมคะว่าพลาสติกอันเนี้ย จากตอนแรกที่ชิดกันเนี่ย ก็จะห่างออก เพราะฉะนั้นตัวพลาสติกอันเนี้ยมันก็จะดัน ดันแนวฟันเรา ให้ขยายออกแล้วก็มีพื้นที่มากขึ้น การขยายก็อาจจะขยาย อาทิตย์ละครั้งนะคะ โดยไปตามรู แล้วก็ดันขึ้นมาให้สุดปึ๊บ เห็นไหมคะว่าอันเนี้ย ว่าพลาสติกเนี่ยจะแยกออกจากกัน บางทีคนไข้มาเนี่ยทำไม่ถูก เอ๊ะทำไมฟันไม่เห็นเปลี่ยนเลย ขยายไปให้สุดแล้วก็ต้องสังเกตว่าแผ่นพลาสติกนี้แยกออกจากกันนะคะ พอเวลาที่เราขยายแล้วเนี่ย พอใส่ลงไปเนี่ยช่วงแรกจะรู้สึกว่าแน่น แน่นเหมือนกับเราใส่แน่นแล้วก็จะปวดเหมือนกับที่เราใส่เครื่องมือจัดฟันเลยนะคะ อันนี้ต้องใส่ตลอดเวลาถอดตอนทานข้าวเท่านั้น แต่อันเนี้ยถ้าหากว่ามี กันกระแทกแบบเนี้ยต้องใส่ตลอดเวลาถอดออกตอนแปรงฟันอย่างเดียวนะคะ